ไบร์ทมาเฟียแค้นรักตอนที่สามสิบสี่ ผมตกใจแรงที่มาเฟียหนุ่มหรือคุณไบร์ทผลักผมเข้าไปในรถจนร่างของผมกระเด็นเข้าไปในรถอย่างแรงจนหัวของผมกระแทกเข้ากับเกียร์ของรถอย่างแรงมากแรงมากจนผมเจ็บจนปวดหัวผมนิ้วหน้าสายตาของผมผ้ามัวฝ้าฟางไปหมดจนผมรู้สึกได้แต่ที่ผมตกใจแน่ๆหลังจากนั้นก็น่าจะเป็นเสียงปืนที่ดังขึ้นผมตกใจทำอะไรไม่ถูกได้แต่นั่งนิ่งๆเพราะผมรู้สึกกลัวกับเสียงกระสุนนั้นผมรู้สึกปวดหัวที่หลังจากหัวของผมกระแทกเข้ากับเกียร์รถ ผมมองตามตัวของผมดีนะที่กระสุนไม่ได้โดนตรงไหนในร่างกายผมจึงได้แค่นั่งตกใจท่ามกลางที่คุณไบร์ทรีบขับรถออกจากที่จอดรถทันที เมื่อสิ้นเสียงปืนปริศนาเหมือนจะยิงมาแค่นัดเดียวหลังจากนั้นเสียงปืนก็เงียบลง ไม่นานเมื่อเสียงกระสุนเงียบลงผมก็พยายามตั้งสติ ทันทีที่ผมรู้ว่าตัวเองไม่ได้เป็นอะไรแต่ผมก็รู้สึกโล่งใจที่ตัวของผมนั้นไม่ได้เป็นอะไร แต่เดี๋ยวสิ ผมไม่เป็นอะไรก็จริงแต่คนขับรถข้างๆผมนี่สิ เลือดไหลเต็มตัวไปหมดเลย คุณ คุณโดนยิง พี่ไม่เป็นไรเงียบๆคาดเข็มขัดด้วยเป็นเสียงของมาหนุ่มกล่าวบอกตัวเล็กร่างบางที่นั่งอยู่ข้างๆแต่ แต่คุณเลือดไหลนะครับ หยุดพูดได้แล้วเดี๋ยวมันก็ตามมา มาเฟียหนุ่มตวาดคนร่างบางเพราะกำลังโมโหที่เมื่อคู่คนตัวเล็กเกือบโดนยิง ตอนนี้ผมรู้สึกได้ว่าคนขับรถข้างๆผมกำลังหัวเสีย ผมก็ได้แต่นั่งเงียบๆทั้งกังวลว่าคนที่ยิงปืนใส่มันจะตามมา มาเฟียหนุ่มขับรถมุ่งหน้ากลับบ้านไม่นาน ผมก็เห็นคุณไบร์ทโทรศัพท์พูดอะไรก็ไม่รู้กับพี่ก้านบอกว่าเกิดเรื่องให้รีบมาด่วนผมก็ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ว่าทั้งสองนั้นสนทนาอะไรกัน ก็ผมทั้งตกใจเสียงปืน ทั้งตกใจเสียงคนขับรถข้างๆที่ตวาดผมเมื่อสักครู่ทันทีเมื่อมาถึงบ้านลูกน้องของคุณไบร์ทที่ผมเข้าใจว่าเขาไล่กลับกันไปหมดแล้ว ตอนนี้เหล่าบริการเหล่านั้นเต็มหน้าบ้านผมเลย ในขณะที่รถลีมูซีนจอดสนิท เหล่าบริการก็พากันรีบมาเปิดประตูให้ผม ก่อนที่คุณไบร์ทจะหยิบปืนในรถออกมา ผมตกใจมากเพราะตอนที่คุณไบร์ทเอื้อมมือไปหยิบปืน ผมก็รู้ว่าวันนี้ ว่าภายในรถคันหรูแห่งนี้ มีปืนที่ถูกซ่อนเอาไว้เยอะมาก ที่ผมเห็นเมื่อคู่มากกว่าสิบกระบอกได้ ผมจึงรีบลงจากรถทันทีเมื่อเหล่าบอดี้การ์ดเปิดประตูให้ เมื่อผมเห็นเหล่าบอดี้การ์ดของคุณไบร์ทมากพอ ผมก็รู้สึกโล่งใจ หายกังวล แต่ผมก็ยังแอบตกใจกับเหตุเมื่อคู่อยู่เล็กน้อย เมื่อวินและไบร์ทลงจากรถมาได้ คนทั้งสองคนก็ขึ้นไปบนบ้าน แต่ก่อนที่มาเฟียหนุ่มจะขึ้นไปบนบ้านตามหลังคนตัวเล็กขึ้นไป มาเฟียหนุ่มไม่วายสั่งให้ลูกน้องของตนเฝ้าบริเวณบ้านอย่างเข้มงวด ทันทีที่คนทั้งสองขึ้นมาบนบ้าน วินก็เห็นเลือดที่กำลังไหลออกมาจากบ่าไหล่ชายหนุ่ม วินตกใจจึงรีบพูดถามมาเฟียหนุ่มทันที คุณไบร์ทเลือดคุณไหลไม่หยุดเลย ไปหาหมอไหมครับ ไม่แผลแค่นี้พี่ทำเองได้ เป็นเสียงของมาเฟียหนุ่มที่กล่าวบอกร่างบาง หลังจากพูดเสร็จ มาเฟียหนุ่มก็เดินไปในห้องนอนที่ตนใช้นอนเมื่อคืนนี้ คุณไบร์ทคุณจะไปไหนครับ เป็นเสียงของร่างบางในขณะที่มาเฟียหนุ่มเดินเข้าไปในห้อง แต่มาเฟียหนุ่มนั้นกลับไม่ตอบคำถามของคนร่างบางที่ถามตน ไบร์ทกลับเลือกเดินเข้าไปในห้อง ตรงไปยังกล่องพยาบาลที่คนตัวเล็กร่างบางทำแผลให้ตนเมื่อวานนี้ ไบร์ทมาเฟียหนุ่มเปิดกล่องพยาบาล แต่แล้วไบร์ทก็ต้องลุกขึ้นจากกล่องพยาบาลนั้น เดินมาที่หน้าระเบียงบ้านแล้วตะโกนลงไปใต้ถุนร้องบอกกับก้านลูกน้องคนสนิทของตนหยิบกล่องพยาบาลเครื่องมือทำแผลมาให้ตนบนบ้าน เมื่อมาเฟียได้มาก็หยิบกล่องทำแผลนั้นจากลูกน้องของตน ก่อนจะสั่งลูกน้องของตนคนสนิทอย่างก้านไปจัดการตามสื่อคนที่หมายมุ่งทำร้ายหรือคิดอาจจะมาทำร้ายแม่ของลูกตน แล้วมาเฟียหนุ่มก็เดินเข้าไปในห้อง ห้องที่มีลูกตัวน้อย ลูกชายแฝดของตนนอนหลับอยู่ในเปลท่ามกลางการกระทำของมาเฟียหนุ่ม วินก็ได้แต่มองชายหนุ่มที่เดินเข้าไปภายในห้อง จนคนตัวเล็กนั้นเดินตามชายหนุ่มเข้าไป ทันทีที่ไบร์ทไปถึงก็รีบนั่งที่เตียงนอน โดยมีวินเดินตามเข้ามาและเป็นคนตัวเล็กที่ถามว่า คุณกำลังจะทำอะไรครับ แต่มาเฟียหนุ่มก็ยังไม่ทันตอบคำถามของคนตัวเล็กที่อยู่หน้าประตู แต่ไม่นานนักมาเฟียหนุ่มก็เปิดปากพูดออกมา วินเบาๆ เดี๋ยวลูกตื่น เมื่อไบร์ทบอกกล่าวร่างบางเสร็จ ชายหนุ่มก็ไม่พูดอะไรต่อ กับใช้ผ้าที่อยู่ในกล่องเครื่องมือแพทย์ ที่เพิ่งได้มาจากลูกน้องคนสนิทอย่างการที่เอามาจากรถลีมูซีน ก่อนมาเฟียจะใช้ผ้าที่ตนหยิบออกมาจากกล่องนั้น มาอุดปากตน แล้วใช้มือข้างขวาข้างที่หัวไหล่ไม่ได้ถูกยิงล้วงมือเข้าไปในกล่อง หยิบมีดสำหรับกรีดแผลออกมา ไม่นาน มีดในมือชายหนุ่มก็กรีดไปตามแผลที่เกิดจากรูกระสุน จนมาเฟียนำหัวกระสุนที่อยู่ในแผลออกมาได้อย่างรวดเร็ว ท่ามกลางการมองของคนตัวเล็กร่างบางที่ยืนมองมาเฟียหนุ่มจนตัวค้าง เพราะคนตัวเล็กกำลังตกตะลึงกับการอดทนของมาเฟียหนุ่ม วินรู้ว่าไบร์ทมาเฟียหนุ่มนั้นเจ็บปวดที่ระหว่างกรีดแผล แต่คงเป็นเพราะกลัวลูกชายตัวน้อยของตนตื่นจึงกัดผ้าที่ปากไว้ แต่ในทันทีที่ไบร์ทเอากระสุนออกมาได้ มือของมาเฟียหนุ่มก็ล้วงเข้าไปในกล่องเครื่องมือแพทย์อีกครั้ง แต่เป็นคนตัวเล็กที่กล่าวทักมาเฟียหนุ่มขึ้นอีก คุณ คุณหยุดนะ แต่คำพูดของร่างบางนั้นมาเฟียหนุ่มหาเชื่อฟังไม่ แต่กลับหยิบขวดน้ำยาล้างแผลออกมา แต่ในขณะที่ขวดอยู่ในมือของหนุ่มมาเฟีย คนตัวเล็กก็พูดบอกมาเฟียออกไปอีกครั้ง ถ้าคุณไม่หยุดทำเสร็จเมื่อไหร่ คุณออกไปจากบ้านผมซะ ไม่ต้องมาดูแลผมกับลูกอีก ไบร์ทได้ยินเช่นนั้นก็หยุดทุกการกระทำหันมามองหน้าคนที่เอ่ยบอก แต่แล้วไม่นานคนตัวเล็กก็เดินเข้าไปนั่งที่เตียง พร้อมกับการไม่เข้าใจของมาเฟียหนุ่ม และแล้ววินก็ใช้สองมือของตนทำแผลให้มาเฟียหนุ่มท่ามกลางการที่ชายหนุ่มมองหน้าร่างเล็กในขณะที่ทำแผล คนตัวเล็กสัมผัสได้ว่ามาเฟียหนุ่มนั้นกำลังมองมาที่ตน วินจึงใช้มือแกล้งกดไปที่แผลของชายหนุ่มจนมาเฟียหนุ่มร้องโอ๊ยทันที พี่เจ็บนะวิน ทำไมแค่นี้ทำเป็นเจ็บ ที่ตอนใช้มีดกรีดแผลทำไมวินถึงไม่เห็นคุณร้องสักแอะ ก็พี่กลัวลูกเราตื่นไง แล้วตอนนี้คุณไม่กลัวลูกตื่นแล้วหรอ แล้ววินกดแผลพี่ทำไม วินไม่รู้หรอว่ามันเจ็บ แล้วใครใช้ให้คุณมองหน้าผม ก็วินน่ารักอ่ะ พี่จะอดใจไหวได้ไง โอ้ย ทันทีที่ไบร์ทพูดจบ วินก็กดไปที่แผลของมาเฟียหนุ่มอีกครั้ง จนชายหนุ่มร้องออกมาเบาๆ ไม่นานพยาบาลประจำหน้าสวยร่างเล็กของมาเฟียหนุ่ม ก็ทำแผลให้กับชายหนุ่มจนเสร็จ จนคนเป็นมาเฟียหนุ่มถามเพราะอยากกวนบาทาร่างบางจึงแกล้งถาม ทั้งที่รู้ว่าคนตัวเล็กนั้นเกลียดตน รักพี่หรอ ทำไมถึงทำแผลให้อ่ะ ทันทีที่ไบร์ทพูดจบ วินก็ตีไปที่แผลชายหนุ่มจนมาเฟียร้องเสียงดัง โอ้ย จนคนเป็นลูกน้อยสองตัวของมาเฟียหนุ่มร้องตามผู้เป็นพ่องอแงขึ้นมาอีกพร้อมกันไบร์ทและวินต่างเอามือของคนทั้งคู่ปิดปากของตนไว้ ที่เผลอส่งเสียงให้ลูกทั้งสองของตนนั้นตื่น เป็นวินเองที่เดินเข้าไปอุ้มเจ้าแบงค์ที่อยู่ในเปลออกมาไว้ในอ้อมแขนของตนพลางสั่งบอกให้มาเฟียหนุ่มไปอุ้มลูกอีกคนที่ยังส่งเสียงร้องอยู่ในเปล คุณไบร์ทช่วยผมอุ้มเจ้าบอลได้ไหม เมื่อมาเฟียหนุ่มได้ยินกับการพูดของร่างบาง มาเฟียหนุ่มกำลังคิดไตร่ตรองกับคำพูดที่พูดจากับตนนั้น มาเฟียหนุ่มแปลกใจอยู่ไม่น้อย แต่มาเฟียหนุ่มไม่คิดอะไร แต่ตอนนี้กลับเป็นว่ามาเฟียหนุ่มเร่งฝีเท้าของตนไปหาลูกน้อยที่อยู่ในเปล อุ้มลูกน้อยมาไว้ในอ้อมแขนตน ทั้งวินและไบร์ทต่างพากันกล่อมลูกน้อยในอ้อมแขนจนแฝดทั้งคู่หยุดร้อง แต่เป็นเจ้าแบงค์ที่หลับไปก่อนวินจึงพาลูกน้อยไปนอนที่บนเตียง วินจึงพาลูกน้อยไปนอนบนที่นอนพร้อมกับวินเองก็นอนตามลูกตรงขอบเตียงฝั่งขวากลัวว่าลูกชายของตนนั้นจะตกเตียง จนเจ้าแบงค์และวินนั้นนอนหลับไปบนเตียง และแล้วเจ้าบอลที่อยู่ในอ้อมกอดของมาเฟียหนุ่มก็หลับตามไปติดๆในอ้อมกอดของผู้เป็นพ่อมาเฟียหนุ่ม เมื่อไบร์ทเห็นลูกชายนอนในอ้อมแขนตนหลับก็พาลูกน้อยเดินไปที่เตียงวางลูกน้อยข้างๆเจ้าแบงค์ลูกชายของตนอีกคนก่อนมาเฟียหนุ่มจะถือโอกาสตอนที่คนตัวเล็กร่างบางหลับตาพร้อมกับลูกไบร์ทจึงนอนลงบนเตียงขอบฝั่งซ้ายตามลูกชายตัวน้อยของตนไป แล้วมาเฟียหนุ่มก็หันหน้าไปมองใบหน้าลูกชายของตนทั้งสอง ก่อนไบร์ทจะมองใบหน้าอันเด็กของร่างบางที่นอนตะแคงหลับหันมาหาลูกน้อย ไบร์ทมาเฟียหนุ่มเห็นดังนั้นก็ขยับเจ้าบอลลูกชายน้อยของตนเข้าชิดติดกับเจ้าแบงค์แล้วมาเฟียหนุ่มก็ขยับตนเข้าไปตามจนทั้งสี่คนนั้นนอนแนบชิดสนิทติดกันอยู่บนเตียง มาเฟียจึงใช้โอกาสนี้เอามือซ้ายของตนโอบกอดไปที่ลูกชายน้อยวัยห้าเดือนทั้งสองพร้อมกับคนตัวเล็กร่างบางที่อยู่ถัดไปจนมาเฟียพอใจที่ได้แอบนอนหลับกับลูกพร้อมกับเมีย จบตอน หลังจากจบนิยายในตอนนี้แล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe พร้อมกดกระดิ่งช่องติ่งคนหล่อด้วยนะคะเพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดรับชมนิยายในตอนต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่อุตส่าห์ติดตามรับฟังขอบคุณและสวัสดีค่ะ